นางเอกดัง ฟาดนิ่มๆ หลังโดนถามทำไมจมูกพุ่งแปลกๆ นางเอกสาวช่องวันสามสิบเอ็ดใบเฟิร์น อัญชสา โดนคอมเมนต์คำถามแบบมึนๆ ทำไมจมูกปลอมมากอะคะ เจอใบเฟิร์นรักสัตว์ ขอตอบกลับว่า ก็มีเงินอะค่ะ รสนิยมส่วนตัวเนอะ คนอื่นบอกสวย เราก็ว่าสวยจ้า ด้านคุณสามี บอม ดนุภพ ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า จมูกสวยมาก และสามีก็ชอบมาก จบเนอะ แต่เจ้าของคอมเมนต์ก็ยังไม่ยอมลดลาวาศอก ท้าให้ใบเฟิร์นหอบเงินไปหาหมอเก่งๆ ทำจมูกใหม่กลายเป็นประเด็นร้อนๆโซเชียลอีกครั้ง